สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเอกซิกพลายป๋องนะผม นี่ก็พี่ป๋องกับพี่เอกซิกมาถึงอำเภอร่องคำ จังหวัด กาฬสินธุ์แล้วนะครับผม นี่ก็เจ้าภาพเอากล้วยมาให้ช้างนะครับผม ก็มาถึงสี่โมงนิดๆนะครับผม เอกซิกก็อยู่ทางโน้นนะครับผม โน่น ก็มา แห่นาคนะครับพรุ่งนี้นะครับผม บ่ายสองนะครับ มาก่อนเพราะว่า ขับเองขี่เอง ก็ จะเหนื่อยนะครับ ก็มาพักผ่อนก่อนสักวันหนึ่ง อืม ปองก็ยืดกินต้นกล้วยใบกล้วย ยุงเยอะมากนะครับคืนนี้ต้อง จัดการยังไงกับยุงให้พี่ป๋องดีเนาะ ขนาดยังไม่ดึกเลยนะครับ ยุงมากัดแล้วนะครับผม ป๋องของเรา พี่ป๋องก็ยิน กินครับ เนื้อไข่ได้หมดครับ ไม่กินแต่เป็ดไข่เป็ดไม่กิน ก็มันถึงกันได้ต้นกล้วยกินเลยนะครับผม เดินทางมาประมาณออกจากบ้านประมาณบ่ายโมง มาถึงนี่สี่โมงมันสามชั่วโมงนะครับผม ก็ ก็อะไร <laughs> มาถึงก็ให้ดื่มน้ำล้างน้ำล้างเนื้อล้างตัวเพื่อ คลายความร้อนนะครับผม แต่ช่วงนั้นก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม เอกสิทธิ์ก็อยู่ด้านนู้นก็ผูกใกล้ๆกันนะครับผม เขาอยู่ด้วยกันประจำก็เขาจะไม่ต้องเลงใส่กันนะครับผม เล่นดินแล้วเดี๋ยวพี่ป๋องก็เล่นนะเพราะยุงเยอะนะผม ป๋องก็ถู ถูตัวครับถูตัว กินอะไรอร่อยทีเดียวนะครับพี่ป๋องกับเอกสิทธิ์นี่ โอเคนะครับคลิปนี้เราก็เอาสั้นๆนะครับเพื่อการโหลดง่ายนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ